โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอสมาชิกใหม่นะครับ เป็นตะเพียนนะทุกคน ก็เป็นตาดำนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตาเผือกอะไรนะ ก็ผมอยากได้มาอยู่ในตู้นะครับ เพราะว่าผมมีหนึ่งตัวแล้วเนาะแต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กหน่อยนะครับ อันนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะนี่ตัวเล็กกว่าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วเขาชอบตามตูดไอ้สวายเผือกนะทุกคนเห็นไหมชอบตามตูดนะ ผมก็เลยแบบว่ะมันน่าจะต้องมีเพื่อนแล้วแหละนะทุกคนผมเลยไปจัดอีก2ตัวนะครับนะทุกคน ก็โอ้โหสุดยอดนะครับนะสองตัวนี้ก็แข็งแรงนะทุกคนกระโดดออกจากขันนะครับ ที่ผมตักใส่มานะครับ จากร้านปลานะครับ กระโดดออกมา1ตัวเนาะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเหมือนกันนะ ผมปรับสภาพได้สักพักระยะหนึ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกันเนาะ อาจจะได้ยินเสียงน้ำนะทุกคนเพราะว่านี่ครับเป็นระบบกรองเนาะทุกคน เป็นระบบกรองนั่นเองนะครับ ที่มันดังนะ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมป่วยอยู่นะครับ เดี๋ยว กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวปล่อยเลยแล้วกัน ไปสิลูกไปเลยไปเลย สวยจัดนะทุกคนเหมือนตะเพียนทองคำอะไรทุกอย่างนะแต่ก็ไม่ใช่หรอกนะทุกคนก็ราคาไม่แพงนะครับ ทุกคน ตัวละแค่35 บาทเองนะ นี่ดูออสการ์ผมนะเริ่มตัวใหญ่แล้วนะ ปรับสภาพน้ำมันได้ลูกนะโอ้โหตู้ก็ใส่นะทุกคน ผมว่าแม่งโอเคเลยนะครับนะเลี้ยงรวมๆกันนะครับนะ ตัวไหนอยู่ไม่รอดนะครับ ก็ไม่ต้องเอามาเลี้ยงต่อนะทุกคน ก็ดูได้นะครับ ดูผมเป็นตัวอย่างได้นะครับ ผมก็ลองทดลองดูนะครับ ว่าตัวไหนอยู่ด้วยกันได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างนะทุกคน เพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าตัวไหนเลี้ยงด้วยกันได้นะทุกคนก็ลองทดลองดูก่อนก็ได้นะแต่ว่าปลาเล็ก กว่าไอ้พวกนี้นะครับนะไทเกอร์เห็นไหมทุกคนไทเกอร์นี่จอมเขมือบเลยนะทุกคนถ้าปลาเล็กกว่าปากมันนะเรียบร้อยแน่นอนนะครับนะทุกคน ก็น่าจะปรับตัวได้นะครับนะมาโชว์ตัวหน่อยแล้วลูกมา โอเคตามตูดกันต้อยต้อยเลยนะทุกคนน่าจะยังเข้าพวกกับตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ตัวเล็กกว่า เอาออสการ์มึงอย่านะเฮ้ยตัวเท่าออสการ์เลยนี่หว่า ก็พอได้อยู่แต่อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะ ว่ะสวยนะทุกคนดูแบบมีเอกลักษณ์ในตู้เลยนะ สวยจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ดูแข็งแรงนะครับทุกคน ก็น่าจะกระปี้กระเป๋าได้ดีพอสมควรนะทุกคน อันแน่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 ชอบชอบชอบ มาอยู่ในตู้โล่งๆนะทุกคนเขาอยู่ในตู้แคบๆมานะ ตู้ก็ไม่เชิงแคบอะแต่ว่ามันเลี้ยงได้หลายตัวนะทุกคนเลี้ยงหลายตัวเกินนะครับ ผมเลยแบ่งมา2ตัวนะครับนะทุกคน ผมมีปลาทะลงสลิดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับนะคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย